สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมโอ้โห ก็ยิ้มฉ่ำกันไปเลยนะครับ ชักภาพกันหน่อยครับประธานเอ็มบัปเป้ครับยิ้มร่าเริงนะครับชักภาพบวกกับแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลเรอัลมาดริดที่มาขอถ่ายรูปแล้วก็แจกลายเซ็นนะครับ คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับกองหน้าชาวน้ำหอมเนี่ยถ่ายภาพร่วมกับแฟนบอลเรอัลมาดริดพร้อมแจกลายเซ็นบนเสื้อระหว่างเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติฝรั่งเศสไปล่าสุดเนี่ย ประธานเอ็มบัปเป้ครับประกาศแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อหมดสัญญาตอนจบฤดูกาลนี้และคาดว่าจะย้ายไปถิ่นซานติโกเบร์นาเบวที่ลาลิกาสเปนกับทางเรอัลมาดริด ตอนนี้เอ็มบัปเป้ครับเดินทางไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อเตรียมตัวสำหรับลงสนามในศึกยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้ พลพรรคแดนน้ำหอมนะครับเดินทางมารายงานตัวที่แกลฟองแตงเมื่อวานเนี่ยครับซึ่งก็มีแฟนๆมารอต้อนรับ เผอิญนะครับมีชายคนหนึ่งครับสวมชุดเรอัลมาดริดมาพบปะกับเอ็มบัปเป้ที่ถ่ายภาพพร้อมกับแจกลายเซ็นบนเสื้อพร้อมรอยยิ้มเลยนะครับนะครับลายเซ็นของเอ็มบัปเป้บนตราประทับข้างๆตราเรอัลมาดริดนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับหวานชื่นเลยนะครับแฟนบอลคนนี้ก็ขอถ่ายภาพ แล้วก็ขอลายเซ็นนะครับเอ็มบัปเป้ก็ให้แบบมีรอยยิ้มนะครับ โอ้โหนั่นแหละครับก็มีรอยยิ้มอะไรต่างๆนะคนที่ได้ลายเซ็นไปก็ยิ้มฉ่ำเลยที่นี่ครับ ไอ้หนุ่มจัดฟัน ได้ลายเซ็นของเอ็มบัปเป้ก็ยิ้มแฉ่งเลย ไม่แค่นั้นประเดิมก่อนครับเป็นเสื้อของเรอัลมาดริดอีกด้วยครับโอ้โหไปกันใหญ่ไอ้หนูเองโชคดีมากเลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นของเอ็มบัปเป้ครับในการแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลเรอัลมาดริดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อหน่อยครับมีรายงานบอกว่าทางแมนซิตี้ครับจ้องฉุดโรดริโกโกเอสครับมาเติมจี๊สริมเส้นให้กับทาง เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับมาตามข่าวนี้กันหน่อยน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับเรอัลมาดริดนะครับยังนิ่งอยู่ครับโหมว่าแมนซิตี้จ้องฉุดโรดริโกโกเอสมาเติมจี๊สริมเส้นแล้วครับ รายงานข่าวจากมาก้าครับสื่อของสเปนครับโหมข่าวใหญ่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจอยากได้ลายเซ็นของโรดริโกโกเอสปีกความเร็วจัดของเรอัลมาดริด แมนซิตี้นะครับตกเป็นข่าวว่าเฝ้ามองสถานการณ์ของดาวเตะวัย 23 ปีคนนี้ในถิ่นซานติโกเบร์นาเบวและเชื่อว่าเจ้าตัวพร้อมย้ายทีมหลังเอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายมาร่วมทีมนะ บอร์ดบริหารของมาดริดครับก็รับทราบถึงความสนใจจากแมนซิตี้แต่ก็ยังไม่ได้ตื่นตระหนกเพราะพุ่งเป้าไปที่การต่อสัญญากับลูคัส บาสเกสก่อนรวมถึงลูก้า โมดริชนะครับ เรอัลมาดริดครับพร้อมที่จะเจรจาเรื่องการย้ายทีมของปีกซัมบ้าอย่างโรดริโกหากทางเรอัลมาดริดจำเป็นต้องทำนะครับแต่ดูเหมือนว่าแมนซิตี้นะจะต้องรอจนจบเกมชิงดำแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนนะวันเสาร์เนี้ยถึงจะดำเนินการอะไรต่างๆได้ โรดริโก โกเอสคนนี้เขามีสัญญากับเรอัลมาดริดจนถึงปี 2028 หลังเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนนะครับ โอ้โหมีรายงานบอกว่าทางแมนซิตี้ติดตามสถานการณ์ของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ไม่แน่นอนนะครับถ้าเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ของโรดริโกเองตกเป็นปัญหานะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยต้องบอกงี้ครับมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อครับโอ้โหน้ำหมูครับโจเซ่มูรินโญ่ล่าสุดครับ ไปกินไก่งวงซะอย่างนั้นครับตกลงไปคุมเฟเนบาเช่2ปีนะครับตอนนี้ครับ ล่าสุดครับนักข่าวอย่างจาลูก้า ดิมาซิโอครับนักข่าวของสกายอิตาเลียก็เปิดเผยครับบอกว่าโจเซ่มูรินโญ่กุนซืออย่างThe Special One นะครับบรรลุตกลงคุมทีมเฟเนบาเช่ด้วยระยะเวลา2ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ The Special One อย่างมูรินโญ่ครับถูกทางโรม่าปลดพ้นตำแหน่งเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา ขณะที่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีข่าวกับหลายสโมสรแต่เจ้าตัวยืนยันว่าต้องการเวลาตัดสินใจเลือกก้าวต่อไปบนเส้นทางการทำงานของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเบซิกตัสแล้วก็เฟเนบาเช่คือ2สโมสรที่ออกมายืนยันว่าได้ทาบทามมูรินโญ่ก่อนหน้านี้ และดูเหมือนว่าล่าสุดเขาจะย้ายไปที่เฟเนบาเช่ด้วยสัญญาจนถึงปี 2026 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเฟเนบาเช่จบด้วยการเป็นรองแชมป์มีคะแนนตามหลังกาตาลาซารายเนี่ยคู่ปรับสำคัญเพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะครับผมโอ้โห น่าสนใจครับตอนนี้ไปรับงานที่เฟเนบาเช่ครับสำหรับโจเซ่มูรินโญ่นะครับหลังจากที่แยกทางกับโรม่ามาก็ยังว่างงานจนสุดท้ายตอนนี้ครับจะไปกินไก่งวงนะครับที่ตุรกี ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง <coughs> เกี่ยวกับอนาคตของ โจเซ่มูรินโญ่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับ จะไปคุมที่ตุรกีจะเป็นยังไงก็ต้องไปตามผลงานด้วยนะครับโอ้โห ประสบการณ์โชกโชนอยู่แล้ว สำหรับกุนซือรายนี้ครับ The Special One อย่าง โจเซ่มูรินโญ่นะครับผม จัดมาให้วัยรุ่นมาเดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายของเทรโวชโลบากันหน่อยครับมีรายงานว่าเชลซีต้องผูกโบรอแล้วครับแมนยูเบนเป้ามาทาบชโลบาในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานข่าวล่าสุดจาก The Independent นะครับรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาทาบทามเทรโวชโลบากองหลังของเชลซีจะเอามาร่วมทีม แมนยูกำลังมองหาทางเสริมแกร่งตำแหน่งเซนเตอร์ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวว่าพวกเขาสนใจเจอราร์ด เบรธเวตของเอเวอร์ตันนะครับ ยังไงก็ตามครับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเนี่ยตั้งราคาไว้สูงถึง 60-70 ล้านปอนด์ซึ่งมีข่าวว่าแมนยูพร้อมจ่ายไม่เกิน 40 ล้านปอนด์เท่านั้นครับ เชลซีพร้อมขายชโลบาวจากสโมสรหากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 25 ล้านปอนด์ เพื่อปรับสมดุลบัญชีภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ก็เลยมองมาที่ชโลบาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหอยากได้เซนเตอร์คนใหม่ ก็มองครับอยากได้เบรดเวตนะครับขอเอเวอร์ตันแต่ราคาค่อนข้างจะไม่สู้ดี ราคาค่อนข้างจะสูงจัดครับเลยลดระดับลงมาหน่อยมองที่เทรโวชโลบาของเชลซีครับ สถานการณ์ของแข้งรายนี้น่าสนใจต้องมาติดตามจริงๆครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเทรโวเชโลบานักเตะของสิงห์บลูเชลซีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังแบบทันควันกันไปเลยนะครับ ชวนมีความคิดเห็นยังไงชวนมาฮะสวัสดีด้วยนะครับ หลับได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะวันนี้31 พฤษภาคมวันสุดท้ายของเดือน